โย่มาเจอกันอีก ก็ใครที่ไม่เคยกดติดตามกด subscribe ก็ช่วยกดติดตามกด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วย อันนี้เป็นเหยื่อรายล่าสุดเลยครับ ตามจากใน YouTube แต่เป็นคนบ้านเดียวกัน แอลอุ้ยลืม น้องมีขี้หูอยู่ด้านในสุดอะแต่ว่าผมมาใช้เสี่ยวมี่ถ่ายให้น้องดูแล้ว เป็นขี้หูจะแคะยากที่ โอ้ยากในระดับหนึ่งเลย เพราะว่า ขี้หูของน้องไปติดอยู่ในแก้วหู ตอนนี้น้องเริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมเอ่ย ก็หวังว่าทีเดียวจะจบ ถ้าไม่จบน้องก็เจ็บ อืม อุ้มแม่ แช่แดนนี่ไง ยังเหลืออีกหน่อยอยู่ติดที่แก้วหู อ่ะตัวเองดู ส่วนด้านในเราก็จะใช้อันนี้ครับ อันแผ่นแบนๆ เราจะไปค่อยๆงัด น้องก็จะได้ยินเสียงดังอยู่ด้านใน แต่คนทั้งบ้านไม่ได้ยินหรอก โอเค หลุดมาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็จะไปดูโซนอื่นว่ามีอีกไหม ดูท่าจะไม่มี โอ้ยออกมาแล้ว นี่ไงนิดเดียวเองตรงปลายเห็นไหมเอ่ย อืม ที่มันดังอ่ะ ตอนนี้เราก็จะล้างเพราะว่าด้านในหูของน้องอ่ะ มันจะเป็น เอ่อ เป็นคราบไขมันที่ติดทั้งรอบหู เดี๋ยวจะใส่น้ำยาไปนิดนึง น้ำยาตัวนี้จะไปละลายไขมันตัวเองเอียงไปนิดนึง โอเคเยี่ยม เดี๋ยว อันนี้เราก็จะเอาน้ำยาเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ ผมก็จะ เกาเกาเกามันอย่างเงี้ยเพื่อให้ละลายไขมันเร็วขึ้น มีคนถามว่าไขมันพวกนี้ขี้หูเกิดจากอะไร ขอตอบนะครับเป็นสองอย่างหนึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่ร่างกายขับออกมาเองนะครับแล้วโดยปกติประโยชน์ของขี้หูนี่ก็คือการแมลงเข้าหูในสมัยโบราณ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันคงไม่จำเป็นแล้วมั้ง อย่างที่สองที่ไขมันสามารถขับออกมาได้ก็คือคนที่กินยาละลายไขมันในเส้นเลือดครับ ก็มีสองอย่างตามธรรมชาติกับพวกที่กินยา ก็จะมีไขมันพวกนี้ แช่แดน เนี่ยตรงนี้ที่ตัวเองจะคัน ใช่ไหม เพราะอะไรเธอรู้ไหม ข้างในผนังหูมันเป็นเนินและคัตตอนบัตรไปไม่ถึงตรงนั้น ส่วนอีตรงที่เป็นขี้หูที่เราแคะออกมาจากติดแก้วหูนั่นน่ะ มันออกมาแล้วมันก็ไม่น่าจะมีผลแต่จะมีผลแค่อีตรงนี้ตรงเดียวที่ตัวเองจะคัน เพราะว่ารอยรอบตรงนี้ที่เขาเขาขูดอยู่เนี่ยคือรอยถลอกที่ตัวเองเอาอะไรไปแค่แค่แค่มันนั่นแหละส่วนข้างในมันไม่มีเพราะว่ามันเป็นเนินตัวเองก็เลยเอาเครื่องมือเข้าไปไม่ถึง ตอนนี้เข้าใจแล้วนะว่าทำไมมันถึงคัน ถ้าต่อไปมันคันอีกเธอก็ไปซื้ออี ยาละลายขี้หูเนี่ยใส่เข้าไป แล้วเธอก็ใช้คัตเติ้ลบัดหรืออะไรก็จะทำ แต่ตอนนี้เขาจะทำให้อีไขมันพวกนั้นเนี่ยมันละลายออกมาแล้วก็ติดมากับอี สำลีที่เขากำลังปั่นอยู่เนี่ย ส่วนเพื่อนๆที่จะไปทำเองที่บ้านสำลีเนี่ยพอมันโดนน้ำมันจะมีน้ำหนักขึ้นนะครับถึงจะทำปลายเส้นอย่างนี้แต่ว่าถ้าไปโดนแก้วหูบ่อยๆมันก็จะอักเสบได้นะให้ระวังกันนิดนึงเนอะ สุบสุบ ดูเหมือนมีคนบอกว่าผมจะเป็นคนแรกของประเทศนะที่ทำในแนวไอ้แคะหูแบบเนี้ย จริงๆเรายังมีช่างในประเทศเก่งๆอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าพวกเขาไม่ได้ มาถ่ายคลิปเล่นแบบผม โยนี่ไงเอ๊ะขี้หู ทิ้งไป อยากดูไหมไม่ต้องดูอ่ะอยากกินไหม ไอ้ตัวเล็กอยากกิน
กล้องไม่ตรง
นี่ไงเดี๋ยวมันก็เอียงขึ้นมาแล้วสิบ กล้องอ่ะที่เดิมเจ้าหูเนี่ยกะมันไม่เจ้าของหูมันเอียงยัง เฮ้ยมันมีเพชรที่ติ่งหูด้วย เราจะเอาเพชรจำนำ อืม ดื้อดื้อดื้อ โอ้ยสะอาด เรียบโล่งเลยตอนนี้ ใช่ไหม โอ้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 เจ๋งโคตร เราจะทำอีกครั้งนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยตรงปลายสำลีเนี่ย ตรงปลายสำลีเนี่ยต้องไม่มี น้ำสีเหลืองๆก็คือไอ้ไอ้ไขมันละลายนะครับ ถ้าไม่มีแล้วนะก็คือจะจบ อาการคันอีกที่มันเกิดขึ้นโดยทั่วไปสำหรับคนที่ชอบใช้คัตตอนบัดหลังปั่นหูก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าคัตตอนบัดเนี่ยมันแห้งมันไปเช็ดให้หูแห้งก็จริงแต่พอเช็ดบ่อยๆผิวหนังในช่องหูผนังหูมันถลอกมันก็เลยทำให้เกิดการระคายเคืองอะครับ มันเหมือนกับเออเราหน้าหนาวผิวเราฟอกสบู่มากแล้วก็แห้งแล้วเราก็มาเอาผ้าเช็ดแรงๆอะ หนังมันก็แห้งและถลอกมันก็คันนะครับเลยต้องใส่โลชั่นดังนั้นถ้าจะทำเงี้ยใส่น้ำยาละลายขี้หูเข้าไปหูก็จะชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าน้ำยาละลายขี้หูก็จะมี น้ำมันตามธรรมชาติอยู่ทำให้ผิวชุ่มชื้นได้ครับฟุ๊บนี่ไง ไหนดูซิ มีข้างในอีกไหม โอเค จบ อยู่ จบแล้วไปดูกันอีกข้างหนึ่ง โย่มาเจอกันอีกแล้วน้องอยู่โรงเรียนแม่ฟ้าหลวงโรงเรียนว่าพูดซะเสียเลยมหาลัย เอ้า ตอนนี้ผมเอาเสี่ยวมี่เข้าไปถ่ายข้างในให้น้องดูแล้วว่าพฤติกรรมที่น้องใช้คอตตอนบัดเนี่ยเขี่ยแล้วเป็นยังไงตอนนี้ผมไปดูด้านข้างอยู่ก่อนนะครับด้านข้างบริเวณรอบที่น้องทำความสะอาดดีมากเลย ข้างนี้ น้องจะคันแค่บริเวณตรงนี้อีใช่ไหม เสร็จแล้วเราข้ามไปเรื่องที่น้องคันดีกว่าเอามาที่ว่าน้องมีขี้หูตรงไหน อืม ขี้หูน้องสิบ เจ็บให้บอกห้ามดึงหูหนี โออีแม่ฉัน งานงอกละกู โอ้ไม่ใช่งานงอกละครับ ต้องพูดเพราะๆไม่งั้นเดี๋ยวโดน YouTube เซ็นเซอร์ ขยับแล้ว เมื่อกี้ปลายของเครื่องมือไปสะกิดโดนผนังแก้วไอเนื้อที่รอบผนังหูนิดนึงน้องเจ็บ ส่งสัญญาณมาแล้วเราก็ต้องเบาลง โย นี่ไง เห็นไหมออกมาแล้วเสร็จ ตรงนี้ครับที่ติดผนังแก้วหูนี่
อืม
ตอนที่มันดึงออกเธอรู้สึกโล่งเลยใช่ไหมนั่นไง ตอนนี้สิ่งที่เราจะเข้าไปทำก็คือจะเอาเขี่ยไอ้ที่มันมีอีก นิดดึงออก อันนี้เราก็ต้องลดน้ำหนักอ่าตอนนี้เธอรู้สึกแล้วใช่ไหม มันออกแล้วใช่ไหม แชทนี่ครับมันจะเป็นแผ่นบางๆนะเห็นตรงปลายนี่ไหม เขาเป็นแผ่นบางๆเลยอ่ะเธอเห็นไหม
หมดเนี่ย
บางนิดเดียวอ่ะที่มันดังเมื่อกี้อ่ะตอนนี้เราจะทำการล้างแล้วครับ ล้างแล้วก็ทำแบบข้างนู้นเลยก็คือเอาตัวนี้เอาน้ำยาละลายไขมันเข้าไปละลายไขมันแล้วเราก็จะขูด อือฮึ อีแม่ฉัน ของน้องเนี่ยโชคดีอยู่ที่ว่า รูหูของน้องเนี่ยใหญ่เหมือนคนทั่วไปเป็นรูหูปกติเพียงแต่ว่ามีเนินนิดหน่อยแล้วก็น้องก็เลยจะคันจะแค่ช่วงนี้ช่วงเนี้ยที่ตัวเองที่เขาบอกว่ามันเป็นเนินแล้วไอ้คัตเติ้ลบัดตัวเองจะไปไม่ถึงแล้วตัวเองก็จะรู้สึกคันๆ ที่จริงคันๆเนี่ยเกิดจาก เพอพยายามที่จะเอาให้ไปถึงตรงเนินตรงไอ้หลุมตรงนั้นนะใช่ไหมแต่เวลางัดไปจริงๆมันก็ไปถูกแต่เนินตรงนี้ไอ้เนินตรงนี้มันก็เลยแห้งไงแล้วเธอก็เลยรู้สึกว่า มันไม่สุดมันไม่สุด นั่นแหละ จบไม่มีอะไร อืม เดี๋ยวก่อนเธอเป็นนักกีฬาอะไรเนี่ย
ค่ะ เมื่อก่อนเป็นนักกีฬาเปตอง ไม่รู้จัก
สมาธิรู้จักซี่ลูกเหล็กชนไอ้ลูกเหล็กโยงกันไปแล้วก็มีลูกไม้เล็กๆอันหนึ่ง เขางงมากเลยไม่รู้โยนอะไรกันไม่รู้ทั้งวันเลยอ่ะ เขาอะชอบฟุตบอล ตอนหลังเขามาชอบวิ่งอ้านี่ไงนี่นี่ไงเศษขี้หูที่ติดอยู่แก้วหูออกมาแล้วดูนี่ เห็นไหม เราก็จะเคาะมันออก ชัดเจน ทำลักษณะนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพอตอนนี้สำลีเนี่ยมันมีน้ำแล้วน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นถึงปลายจะเสี้ยมก็จริงแต่ให้ระวังนะครับถ้าโดนแก้วหูแรงๆเนี่ยจะระบมแล้วก็อักเสบได้ แต่ถึงตอนนั้นผมก็ยังจะไปขูดไขมันให้มันออกให้มันละลายแล้วออกมาติดกับสำลีนะครับ แต่เนี้ยสำลีเราก็จะเหลือโอ้ยพันกับผม สำลีเหลืองครับเพราะว่าเป็นไขมันละลายออกมาแล้ว ตอนนี้เราก็แค่ซับให้สีเหลืองออกให้หมด โดยใช้สำลีพันปลายอย่างนี้นะครับดูกันเวลาไปทำกันที่บ้านให้ทำอย่างนี้ และควรใช้น้ำยาละลายขี้หูนะครับน้ำยาละลายขี้หูเนี่ย จะทำให้พื้นผิวผนังของในหูเนี่ยไม่แห้งซึ่งจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองถ้าเวลามันแห้งอ่ะ อย่างเงี้ยผนังในหูเนี่ยเขาจะชุ่มชื้นมากเลยครับ มันไม่แห้ง เหมือนผิวแห้งอ่ะหน้าหนาวเงี้ย ใช่ใช่ คนภาคกลางไม่รู้หรอกว่าทางเชียงรายเนี่ยหนาวยังไง มันมีอยู่ปีหนึ่ง เขาอ่ะ เขาอ่ะไปบอกว่าถ้าบอลชนะแล้วเดี๋ยวเขาจะอาบน้ำเย็นให้ดู นึกออกไหมแต่เขาอาบตอนบ่ายสามเขาไม่ได้บอกนี่ว่าอาบตอนไหน <laughs> ขี้โกงเนี่ย
งงว่า
ภูมิใจมากเลยหลอกคนอื่นได้เนี่ย ดีนะไม่บอกมันว่าจะอาบตอนตีสามอย่างเงี้ยเนาะ แล้ววันนั้นบอลชนะนี่ถ้าอาบแบบโกนหัวด้วยแล้วอาบตีสามเนี่ยสงสัยเป็นไข้กันไปดีนะ เมื่อสองวันก่อนเนี่ยไหมหรือสามวันก่อนนะที่มันเพิ่มหนาวปุ๊บแล้วมันลงไปที่สิบเอ็ดองศาถ้าเธออยู่มหาลัยก็โคตรหนาวกันในเนินเขานั่นน่ะ ใช่ ช่วงแม่จันแม่สายลมมาโคตรแรงอ่ะใช่ไหม
ใช่
ของเขาตรงนี้ไม่ค่อยมีลมเพราะว่ามันติดมันติดตรงนี้กับติดตรงนี้แล้วเขาขวางลมพอดีไง ถ้ามันเป็นในซอยปุ๊บมันจะเข้าไปแล้วมันก็จะดังวู้วู้วู้ของเขาไม่เป็น โชคดี
ไม่หนาวอะคะต้นไม้เยอะเอง
โอ้ถ้าอยู่ข้างนอกหนาวดิอยู่ในห้องนี่มันเป็นกระจกไง แช่แด โอ้คลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่าแคะหูเด็กมฟลอ คลิปนี้จะพิเศษครับเราจะคิดตามน้ำหนักตัวของคนเฝ้า <laughs> คนเฝ้ามีอ้วนคนหนึ่งผอมคนหนึ่ง เอ้า แล้วหมาน้อยนั่นเป็นลูกใครอ่ะ
เป็นน้อง
จริงอ่ะพ่อแม่เดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
เขาไม่อยากเชื่อมันต้องมีอยู่คนเก็บมาเลี้ยงอ่ะ ใช่ไหม สันนิษฐานเลยแล้วแม่ตัวเองเหมือนใคร
อะไรนะ
แม่ตัวเองเหมือนพี่หรือเหมือนน้องเหมือนน้อง อ๋อแสดงว่าตัวเองเก็บมาเลี้ยง <laughs> พูดเล่น แล้วน้องอยู่ปออะไร อ๋อพี่เข้ามหาลัยน้องป สี่ โอ้โหห่างกันกี่ปีเนี่ย
แปด
แปดปี โหโหด
อีกคนอยู่ปหกค่ะ
โอ้ก็ยังโหดอยู่ดี จบครับคลิปนี้ น้องสะอาดแล้วก็หายคันตามนั้นไปเจอกันอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งติดตามด้วยนะบายเจอกันคลิปหน้า โย่เรากลับมาอีกข้างหนึ่ง ส่วนใหญ่ของน้องก็ยังเป็นขี้หูผงอยู่นะครับแต่ว่าเราก็จะแคะอืม สิบอืม น้องจะรู้สึกเองคนเดียวว่ามีเสียงคืด ขูดแล้วก็ เศษผง เนี่ยจะเป็นขาวๆอย่างเงี้ย น้องไม่ต้องดู เพราะน้องดูไปแล้ว แต่ข้างในก็จะมีอีตรงนี้อยู่นิดหนึ่งอ้าวออกมาละ คนดูแค่จะรู้สึกนะครับว่าขี้หูที่ ถูกเลื่อนออกมาเนี่ยมันก็จะออกมาง่ายๆเลยอะ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นขาวๆเนี่ย ทางบ้านเห็นไหม เคาะเลย อ๋อตรงนี้ มันไม่ใช่ใหญ่นะครับไอ้ตรงนี้อ๋อบอกหมายถึงบอกกับลูกค้าไม่ได้ใหญ่อะมันอันนิดเดียวอะแต่ว่าพอมันขูดแล้วลูกค้าก็รู้ว่ามันเป็นขี้หูแล้วมันก็จะ ลูกค้าอาจจะแบบรำคาญ โยหลุด อ่า อ่าหายไปไหนวะ หลุดแต่ไม่ได้หลุดข้างนอกเสร็จหลุดเข้าไปข้างในครับ จบ เป็นแผ่นนิดเดียวเอง จบอืม เรียบร้อยแล้วครับอันเล็ก เธอรู้สึกไงบ้างตอนสะกิดมันออก
เสียวเสียว
นั่นไง มันก็ต้องเสียวสิ ใช่มันจะไม่มีโมเมนต์แบบเธอ ที่ขี้หูมันไปกดตรงแก้วหูไงไอ้นี่มันก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบมันเบาสบายไง มันก็เลยเสียวอย่างเดียว แต่รู้ใช่ไหมว่ามันมีสะกิดอะไรอ่ะ
รู้ค่ะ
อืมแต่ไม่ได้นึกถึงเรื่องเบาสบายนึกถึงจะมันจะตำหูกูไหมเนี่ย ใช่ เราต้องพูดภาคกลางสิให้คนทางนู้นฟังไปพูดคำว่าตำหูมันน่าจะเข้าใจอยู่นะ <laughs> ไปโดนแก้วหูเนาะ วันนั้นเว้ยเขาพูดเขาพูดเขาพูดอยู่เสร็จแล้วก็บอกว่าเราอย่าไปดี เราจะไปคุแรงแล้วก็อึ๊กนึกขึ้นได้ คุนี่หมายถึงอ่าไอเขี่ยแล้วเนาะ มันเหมือนเอา จอบไปฟันพื้นเนี่ยเขาเรียกว่าคุ ไอ้นี่ก็ว่าไปว่ามามันก็เหมือนจอบอะหน้าตามันอะ เราอย่าไปคุแรงว่ะเราอย่าไปเขี่ยแรงเงี้ย ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำแบบข้างนู้นนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาน้ำยาละลายขี้หูไปละลายขี้หูผงๆเกษตรที่อยู่ข้างในอ่ะให้มันเป็น เป็นเป็นของเหลวอะครับเป็นไขมัน แล้วเราก็จะใช้อี สำลีเนี่ยปลายเนี่ยอย่างนี้นะครับตัวเหล็กอยู่ตรงนี้แล้วปลายให้อยู่ตรงนี้ ถึงปลายจะทำอย่างนี้แล้วนะมันมีน้ำ แต่ก็อย่าเอาไปโดนแก้วหูบ่อยนะครับเพราะว่าน้ำหนักของน้ำที่มีกับสำลีเนี่ย มันจะทำให้หูอักเสบได้ ตอนนี้เราก็จะถู สังเกตดูบางหูนี่บางลูกค้าบางคนก็จะหูลึกบางคนก็จะหูตื้นนะผมก็ จะทำไม่เท่ากันนะครับ แล้วน้องไม่เคยแคะด้วย ถ้าทำ เหมือนกับคนที่เคยแคะอาจจะระบมได้เราก็ต้องเลี่ยง อืม อ่า เอ๊ะเหลือง ตอนนี้ผมก็จะเอาไปซับแล้วนะครับเพราะว่าไอ้ขี้หูส่วนใหญ่เนี่ยออกมาแล้วที่เป็นเหลืองๆนั่น ตอนนี้ก็ซับที่บริเวณแก้วหู คุณลูกค้าก็จะรู้สึกเลยว่าไปโดนแก้วหู ถ้าปั่นอย่างเงี้ยผมจะปั่นไม่ให้เกินสามสิบวินาทีนะครับที่โดนแก้วหูเพราะว่าถ้านานกว่านั้นก็กลัวจะอักเสบได้ แต่ดูนะครับว่าปลายมันจะต้องเป็นแบบนี้ ปลายยาวอย่างเดียวเลยนะครับ ทำปลายอย่างนี้ บีบตรงโคนให้แน่นแล้วก็ปลายเสี้ยม พอปลายลักษณะนี้ไปโดนแก้วหูเราจะซับ ไขมันออกมาได้แล้วก็ความชื้นจาก ตัวน้ำยาละลายขี้หูครับ แล้วก็จะไม่มีการอักเสบ เราจะหยุดทำก็ต่อเมื่อปลายมันยังไม่มีหมดสีเหลืองนะครับยังเหลืออีกนิดนึง มันยังเหลืองอยู่ขออีกครั้งหนึ่งก็น่าจะจบละ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับฝึบ ตอนที่ ปลายสำลีไปโดนแก้วหูเธอรู้สึกไง แรกๆกลัว
ค่ะ
ตอนนี้สบาย จบ ถ้าเธอไปทำเองเธอก็ทำแบบเนี้ย ถ้าเธอไม่มีไม้ปั่นเนี่ยเธอรู้ไหมใช้อะไร ไม้เสียบลูกชิ้นไง แล้วก็เอากรรไกรบากปลายมันหน่อย เออตัดปลายมันก่อนนะ ตัดปลายที่มันแหลมๆออก เสร็จแล้วก็บากมัน แล้วก็เอามาพันสำลี จบ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย